มาแล้วนะคะแผ่นซึมซับอันนี้เป็นแผ่นเสริมซึมซับนะคะที่ใส่ ช่วยเสริมซึมซับฉี่ปัสสาวะนะคะกับใส่กับแพมเพิร์สได้เลยนี่เป็นแบบกระดาษนะคะเป็นลักษณะของแผ่นผ้าอนามัยนะคะใช้เสริมได้นะคะจะได้ไม่เปลืองนะคะแล้วก็อันนี้ค่าการซึมซับนะคะเทียบเท่ากับแผ่นกางเกงในแพมเพิร์สแบบ ทิ้งนะคะ1แผ่นก็คือ 1,500 มิล 500 ml ได้เลยนะคะก็คือสามารถซึมซับได้ดี แห้งสบายนะคะนวัตกรรมนี้เป็นโรงงานที่ถูกผลิตให้ส่งกับญี่ปุ่นเยอะมากนะคะ ค่าการซึมซับและตัวแซฟที่อยู่ข้างในนะคะเป็นแซฟไอตัว เม็ดเจลที่ซึมซับเนี่ยนะคะจะเป็น เจลนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ ญี่ปุ่นสั่งผลิตและทำจากโรงงานเดียวกันเนี่ยนะคะเยอะมากความยาวนะคะก็คือ เต็มๆเลยนะคะสวมใส่สบายนะคะแห้งเร็วซับได้เยอะยังไงสอบถามกันเข้ามาได้นะคะอันนี้แบบนี้เรามีด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ